ขอต้อนรับสู่ช่อง PUBG Thailand Official กดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคอนเทนต์วิดีโอสุดปัง และการแข่งขัน PUBG Esport แบบจัดเต็ม ได้ที่ช่องนี้ที่เดียว ขอเชิญพับกบพบกับ Server Pass ใหม่ล่าสุด การเปลี่ยนแปลงของสะพานสำคัญบน Erangel ปรับปรุงระบบชื่อเสียง ประวัติการเล่นและอื่นๆอีกมากมาย ตามมาดูของใหม่ในอัปเดต 11.2 กันเลย เริ่มต้นที่ Server Pass ที่หลายคนรอคอยกันก่อน เราขอย้ำเตือนกับเพื่อนๆอีกครั้งว่า ตั้งแต่เริ่มซีซั่น 11 เป็นต้นมา รูปแบบและระยะเวลาของ Server Pass จะไม่เริ่มตรงกับซีซั่นใหม่ทันที จะไม่เหมือนแบบเดิมในซีซั่นก่อนๆแล้ว ยังไงก็ตาม ก่อนสิ้นสุดหรือก่อนเริ่มพาสใหม่ เราจะแจ้งให้เพื่อนๆทราบก่อนอย่างแน่นอน และในพาสใหม่นี้เราอยากให้เพื่อนๆผ่อนคลายกว่าที่เคย ด้วย Pajama Party หรือปาร์ตี้ชุดนอน เพื่อนๆสามารถปลดล็อกสกินชุดนอนหลากหลายรูปแบบ โดยมีภารกิจรายสัปดาห์ 4 ภารกิจ และภารกิจแบบท้าทาย 6 ภารกิจ เพื่อรางวัลไอเทมสายฟรีและสายเปย์แบบพรีเมียม แถมยังมีรางวัล G-Coin รวมอยู่ด้วย ในครั้งนี้พาสมีเลเวลสูงสุดที่ 50 และถ้าใครรีบสามารถซื้อไอเทมเพิ่มเลเวลมาใช้ได้ หรือจะจัดแพ็คพิเศษที่มีพาสรวมไว้ด้วยก็ได้ Pajama Party จะมีระยะเวลาเพียง 6 สัปดาห์เท่านั้น อย่ามัวนอนเพลินล่ะ ของใหม่ถัดมาคือสะพานเชื่อมเกาะซอสนอฟกาในแผนที่ Erangel ที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ ทางเลือกใหม่ของผู้ที่ถูกดักบนสะพาน เพื่อเพิ่มกลยุทธ์ในการบุกรับการปะทะกันบนสะพานได้มากขึ้น เราได้ขยายความกว้างของสะพานเล็กน้อย และเพิ่มทางเดินเท้าลงไป พร้อมยังปรับปรุงที่กำบังหลังรถบรรทุกอีกด้วย หวังว่าสะพานใหม่นี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆทุกคน อย่างไรก็แล้วแต่คอมเมนต์ความเห็นให้เราฟังใต้คลิปนี้ด้วย ว่าหลังจากใช้สะพานใหม่นี้ไปหลายๆรอบแล้วเพื่อนๆรู้สึกยังไง ถัดมาระบบชื่อเสียงที่ได้รับการปรับปรุง ซึ่งทำให้การกอบกู้ชื่อเสียงได้ง่ายขึ้น ถ้าร่วงต่ำไปกว่าระดับที่ 1 และค่าชื่อเสียงจะเพิ่มเร็วขึ้นเมื่ออยู่ระดับมากกว่า 4 โดยจะมีจำนวนชื่อเสียงที่ลดได้สูงสุดกำหนดไว้อีกด้วย หากมีทีมฝ่ายตรงข้ามทำการรายงานเท็จพวกเราจะคอยเฝ้าดูระบบนี้อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ระบบทำงานได้เหมาะสม และไม่มีการใช้งานผิดๆ ดังนั้นถ้ามีความเห็นว่าควรปรับปรุงตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย ถัดมาในหน้าประวัติการเล่นที่ถูกปรับปรุงหน้าตาใหม่พร้อมมีข้อมูลเพิ่มเติมใหม่ให้ด้วย และเรายังได้ปรับปรุงประสิทธิภาพต่างๆให้กับตัวเกมโดยรวมด้วยเช่นกัน ท้ายสุดอีกอย่างหนึ่ง หลังจากที่ผู้เล่นแสดงความเห็นเป็นจำนวนมาก เรื่องการยิงเคไม้ขณะอยู่บนพาหนะที่กำลังเคลื่อนที่นั้น เราได้ปรับให้การยิงบนพาหนะยากขึ้นเล็กน้อยถ้าการปรับนี้น้อยหรือมากไปก็คอมเมนต์ให้เราทราบด้วยนะ และสามารถอ่านรายละเอียดอัปเดตทั้งหมดได้ที่ pubg.com ถึงเวลาคว้าชุดนอนเพื่อร่วมปาร์ตี้พิชิตเซิร์ฟเวอร์พาสใหม่ แล้วอย่าโดดลงไปนอนเป็นกล่องกันซะเองล่ะ <laughs> PUBG ซีซั่น11 อัปเดตใหม่ 11.2 พร้อมลุยแล้ววันนี้ เตรียมสัมผัสประสบการณ์ Battle Royale ที่แท้จริงของเกม PUBG บนมือถือโดดร่มลงสู่ PUBG New State พบกับสมรภูมิรูปแบบใหม่ผสานกับเทคโนโลยีสุดล้ำที่จะทำให้เกม Battle Royale เข้มข้นกว่าที่เคย เปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าแล้ววันนี้